มาดูวิธีการสร้างวิดีโอหรือตัดต่อวิดีโอนะคะ ในแอป TikTok กันค่ะ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆไปที่หน้าตะกร้าสินค้าของตัวเอง แล้วคลิกไปที่ TikTok Shop ค่ะ ตรงแถบเครื่องมือนะคะ ให้เพื่อนๆเลื่อนไปทางขวา จะเจอคำว่าสร้างคอนเทนต์ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ เลือกสินค้าใดสินค้าหนึ่งค่ะ ขอยกตัวอย่างเป็นกระบอกน้ำลายการ์ตูนนะคะ กดถัดไปค่ะ ช่องจุดเด่นของสินค้านะคะ ตอนนี้เขาจะไม่ให้เกิน 100 คำ ให้เพื่อนๆแก้ไขเลยค่ะ ให้เหลือไม่เกิน 100 คำนะคะ แล้วก็ลบคำที่ไม่ใช่ออกไปได้เลย ต่อมาตรงจุดขาย ตอนนี้เราสามารถเลือกได้สูงสุด 5 ข้อนะคะ ตรงคำนี้จะไปปรากฏบนวิดีโอของเพื่อนๆค่ะ ติ๊กหมดเลยก็ได้ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆกดสร้างวิดีโอค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเลือกรูปแบบนะคะ ที่เราชอบได้เลย แล้วกดโพสต์บน TikTok ได้เลย ตรงชื่อสินค้านี้นะคะ เพื่อนๆจะแก้ไขก็ได้ หรือจะเอาตามนี้เลยก็ได้ค่ะ จะให้ไม่เกิน 30 คำนะคะ แล้วกดเพิ่มค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆไปเพิ่มเสียงนะคะ แนะนำให้เลือกเสียงที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ค่ะ สมมติว่าเลือกเพลงนี้กดได้เลยค่ะ เลือกเพลงเสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ เลือกภาพหน้าปกนะคะ กดบันทึก แล้วมาใส่ข้อความตรงนี้ค่ะ แล้วให้เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะคะ อันนี้สำคัญเลย ใส่ไปเยอะๆได้เลยค่ะ เมื่อใส่แฮชแท็กเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถกดโพสต์สินค้าไว้ได้เลย หรือว่าเพื่อนๆจะเก็บวิดีโอไว้ก่อนก็ได้ค่ะ โดยกดที่คำว่าร่างนะคะ